จุดที่มีน้ำตามีอยู่แล้ว จุดที่แบบเฮ้ยทำไมทำอันนี้แล้วมันไม่ดีวะ ทุกๆ คนอยากทำงานที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตแล้วเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดไอ้เหนื่อยตรงนี้ที่เราจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยอะมันทำให้เราสามารถไปอยู่กับสิ่งที่เรารักได้อะเราจะทำไหมเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะ
อืม อืม ระยะยาว แล้วคือ Air Hostess เนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งเลยคือโอเคในเรื่องของความฝันแล้วเนาะแต่ว่าอีกอย่างเนี่ยมันคือเรื่องของรายได้ที่
ค่ะ อืม
สูงถ้าเทียบกับอาชีพ
รายได้ก็ค่อนข้างสูง
ส่วนใหญ่แล้วกันเนาะถือว่าอยู่ใน
ใช่ค่ะ
range ที่สูง
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการที่เราออกมาทำแบบนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องเชื่อว่าต้องมีรายได้ที่สามารถ support ในการใช้ชีวิตของเราได้ หรือว่าตอบโจทย์ด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ ใช่
ทีนี้พี่ปูมีคำแนะนำยังไงบ้างหรือว่าอยาก sharing ในส่วนไหนที่ว่าเขาสามารถมองสิ่งเหล่านี้ปรับให้มันเป็นได้ทั้ง passion ด้วยได้ทั้ง income ได้ด้วย
อืม อืม
สามารถเดินตามทางที่เขาอยากทำได้บ้างด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ของตัวเองได้ด้วยใช่ไหม
อืม
ครั้งแรกที่ปูตัดสินใจว่าปูจะลาออกดีไหม
ค่ะ
มันเป็นเพราะว่าตอนนั้นนะคะเราลาป่วยแล้วมานั่งทำคลิป
อื
เราคำนวณเงินแล้วว่าเงินที่ได้จากการทำคลิปมันได้มากกว่าเงินที่เราไปบิน
ม อืม อืม
คือถึงขั้นนั้นเลยนะ
อืม
เราทำอย่างนั้นอยู่หลายครั้งเราเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราไม่ได้มาเลยจากศูนย์แล้วมาถึงตรงนี้เลย โดยที่เราไม่ได้สร้างอะไรมาเราทำคู่กันมานานแล้วสำหรับคนที่อยากสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
อยากให้ทำทุกอย่างคู่กันไปก่อนอยากให้หาตัวเองให้เจอก่อนด้วยซ้ำว่าเราชอบอะไรและไม่ชอบอะไร
อืม ค่ะ ค่ะ
คือถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราทำมันยังไม่ใช่ ให้อยู่ตรงนั้นแหละ จริงๆแล้วการทำงานที่มีเงินเดือนประจำไม่ได้แย่นะคะคือเราทำมาอยู่ตรงนั้นแล้วตรงนั้นเป็นความสามารถของเราตรงนั้นทำไปได้ค่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราชอบอะไรก็เพิ่มเข้ามา ปูจะบอกว่า fitwithplant ไม่ใช่ที่แรกที่ปูทำปูเคยทำเพจเกี่ยวกับการเป็น
อืม
Air Hostess มาก่อน แต่เราไม่อินจุดนั้น เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเวลาที่มีคนมารู้ชีวิตส่วนตัวเราเยอะๆเวลาที่เราจะไปไหนจะกินอะไรคือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้มีความสุขกับช่วงเวลาตรงนั้นต้องมาถ่ายตลอดเวลาเลย
อืม ค่ะ
แต่ว่าพอเป็นการออกกำลังกายค่ะ พอเราแนะนำได้ว่าเราอยากให้คนทำอะไร เพราะอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่เราโอเคอยากแชร์ตรงนี้ ไม่ได้ยุ่งกับชีวิตส่วนตัวเรามากเกินไปเรารู้สึกว่าเรา enjoy มากๆเพราะฉะนั้นนะคะการหาสิ่งต่างๆ
อืม
ที่ตัวเองชอบแบบไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันเดียว
ค่ะ
มันต้องใช้เวลา ถ้าทำงานประจำอยู่แล้ว ทำงานประจำไปด้วย ทำเพจไปด้วย ถ้าสมมติว่าเราให้เวลา แปด ชั่วโมงกับงานประจำได้ แล้วทำไมระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงหลังเลิกงานนะคะ เราเอาชีวิตตรงนั้นน่ะมาสร้างตัวเองไม่ได้ใช่ไหมหลายๆคนบอกว่าไม่มีเวลา
อืม ค่ะ
หลายๆคนบอกว่ายุ่งแล้วเหนื่อยแล้ว แต่ว่าเราลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าไอ้เหนื่อยตรงนี้ที่เราจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยอ่ะ มันทำให้เราสามารถไปอยู่กับสิ่งที่เรารักได้อะเราจะทำไหมใช่
ระยะยาว อืม
เราต้องทำนะ เราต้องสร้างให้มันเกิดขึ้นมา เพราะว่าสิ่งที่เราจะทำอะค่ะจากจุดที่หนึ่งไปถึงจุดที่สิบมันไม่ง่าย
อ่า มันมี dot ของมันอยู่ มีขั้นของมันอยู่
มันท้าทาย มันใช้อารมณ์ มันใช้ความสามารถมากๆ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เดินไปอะค่ะ มันไม่มีใครมาเดินแทนเรา เราปรึกษาเพื่อนได้
อืม
เราเดินไปกับเพื่อนได้ เรามีเพจอีกสิบเพจที่เป็นเพื่อนเรา เราเดินได้ปรึกษาได้ แต่เขามาเดินแทนเราไม่ได้ แต่เราเดินไปด้วยกันได้
อืม
เออ อยากบอกตรงนี้อืม
ชอบในส่วนนี้มากเลย เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือเวลาเราทำงานจริงๆแล้วอ่ะมันก็อยู่ที่มันแปดถึงสิบแล้วกันมัน
อืม
let's say คือ
ใช่ใช่
สมัยก่อนคงเป็นแปดแต่ปัจจุบันเราก็เริ่มเป็นสิบแล้วงานประจำ
อืม อืม ใช่ไหม
เนาะรวมกับการเดินทางด้วยนั่นหรือว่าหลายๆอย่าง
ค่ะ
โอ ที อะไรพวกนี้เนาะ
ใช
อ่ะตรงนี้แล้วก็เวลานอนก็ประมาณแปดชั่วโมงอ่ะ
่
let's say แปดชั่วโมงมันก็จะมีเวลาที่มันเหลืออยู่
อืม ค่ะ
หกชั่วโมงสี่ชั่วโมงอะไรพวกนี้ซึ่งอันเนี้ยให้เรามาลองหาตัวเองดูอยากทำอะไรชอบทำอะไรเนาะแล้วทีนี้เนี่ยจริงๆแล้วพอถึงวันหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถปรับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
มาอาจจะมาเป็นอีกเส้นทางหนึ่งหรือว่าออกมาเป็นเส้นทางหลักของเราเลยก็ได้
ค่ะ ค่ะ ช่วงเวลาบางช่วงเวลาอะค่ะ เราแทบไม่รู้เลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ซ่อนอยู่ที่เราสามารถเอามาทำประโยชน์ได้นะ บางทีบางคนน่ะค่ะตั้งกล้องแล้วก็ทำเสียงคาราโอเกะอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามัน entertain คนได้อะค่ะ มันก็สร้างเงินได้
อืม
คือทุกคนไม่ได้จำเป็นจะต้องทำสิ่งเดียวกันถ้าไม่ชอบออกกำลังกายไม่ต้องออกกำลังกาย
อ่าใช่ ใช่
ชอบทำอาหารไปทำอาหาร ชอบดูหนังไปรีวิวหนัง ชอบอ่านการ์ตูนไปเขียนการ์ตูนก็ได้ ชอบเล่นเกมไป stream เกม คนที่ stream เกมได้เงินเยอะมากนะ การเล่นเกมไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลย
อืม
ชอบอะไรให้ไปทำสิ่งนั้น แต่ให้รู้ก่อนว่าตัวเองชอบอะไร
แล้วเราค่อยมาหาทวิสต์หาทางเอาว่าเราจะ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
สร้างอะไรจากสิ่งที่เราชอบได้เพิ่มขึ้น
ใช่ ใช่ คุยกันเรื่องนี้คุยกันได้ยาวเลยนะ
อืม เออจริงเรื่องนี้คุยได้ยาวจริง
เพราะว่าจริงๆแล้วอะเราอยากสนับสนุนให้ทุกคนน่ะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ
แล้วทีนี้เนี่ยในระหว่างทางที่เราเดินมาเนี่ยสองปีกว่าๆสองปีครึ่งที่เราทำคอนเทนต์มาทั้งตอนที่ทำงานประจำด้วยพร้อมๆกันควบคู่กันไปบางวันนอนสามชั่วโมง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
มันเคยมีช่วงที่ท้อที่เหนื่อยบ้างไหมพี่ปู
มีดิ เหนื่อยแบบร้องไห้เลยนะ
ร้องไห้เลย
คือหลาย ๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยบางทีเห็นเราสดใสอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีเวลาที่เราเหนื่อยแล้วเราคิดว่าเฮ้ยเราเราต้องมาถ่ายคลิปเราออกกำลังกายอะบางทีเราอยากจะเป็นส่วนตัว
อืม
แต่เราต้องไปตั้งกล้องด้วย
ค่ะ
ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยนะ แต่ว่า กลับมาที่จุดแรกว่าเหตุผลที่เราทำอะเราทำเพื่ออะไรก่อน
อืม
มันมันจะให้คำตอบกับตัวเองได้ แต่ตรงเนี้ยไม่ได้อยากให้ฝืนตัวเองมาก คือมันจะมีช่วงที่เราหายไปเลยหลาย ๆ วัน
ค่ะ
ก็คือโอเค ขอให้เวลากับตัวเองก่อน เพราะว่าตอนที่ทำเพจแรกๆค่ะแบ่งเวลาไม่ได้เลยนะ เวลาที่เราถ่ายเราก็จะออกกำลังกาย เวลาที่เราออกกำลังกายเราก็จะถ่าย เวลาที่ทำอาหาร
อืม
จะทานข้าวก็ต้องถ่ายก่อน
อืมอืม
<laughs> มันเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนคิดว่าเฮ้ยเรา show off อยู่ตลอดเวลา
เออเออ
แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันมี goal ของเราอยู่ แล้วก็ท้อไหมท้อมี แล้วท้อก็พัก พักเสร็จแล้วเดินต่อ
อืม
มันมีอยู่แล้วคนที่ท้อจุดที่มีน้ำตามีอยู่แล้ว จุดที่แบบเฮ้ยทำไมทำอันนี้แล้วมันไม่ดีวะ
อ่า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 
มีอยู่แล้วจุดที่เฮ้ยทำไม
มีแบบว่ามีมีอย่างงี้ไหมแบบคลิปเนี้ยตั้งใจมากเลยแต่ทำไมได้แค่นี้
แปลกแปลก
เออมีปะ
<laughs> ใช่มีคลิปเนี้ยเฮ้ยบางบางคลิปคลิปบางคลิปอะเฮ้ย
<laughs> ทำไมถึงดัง
โพสเล่นเล่น โพสเล่นเพราะว่าวันนี้ไม่มีอะไรจะโพสละ
เออเออ
เฮ้ยทำไมมีเยอะจังอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วทีนี้เราก็เลยมาแบบไขโจทย์ของเราว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคนเราต้องการความ
อ้าวทำไมชอบ
real มากกว่าไม่ได้ต้องการสิ่งที่เราประดิษฐ์มาหรอก
ใช่จริง จริง
เพราะเราอยู่กับโลกที่ประดิษฐ์มาสักพักหนึ่งละ
ใช่
เสร็จแล้วทีเนี้ยพอเราใส่อะไรที่มันเป็นความจริงเข้าไปมากขึ้นเฮ้ยเราไม่ได้ออกกำลังกายแบบในยิมตลอดเวลาจริงๆแล้วเราอยู่บ้านวะใส่กางเกงขาสั้นวะพุงก็ปลิ้นออกมาข้างนอกอะไรเงี้ยเฮ้ยจริงๆตรงนั้นมันตอบโจทย์
อืม อืม อืมอืม แล้วปัจจุบันตอนนี้พี่ปูทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นที่ปรึกษาให้กับยิมที่นี่ค่ะในส่วนของการสร้างเพจด้วยแล้วก็การออกกำลังกายแล้วก็ปัจจุบันก็มีคลาสอยู่ที่นี่เป็นคลาสเกี่ยวกับการทำ
อ๋อ ค่ะ อืม
circuit การออกกำลังกายให้ร่างกาย lean ส่วนมากจะเป็นออกการออกกำลังกายที่ไม่ใช้อุปกรณ์
อ๋
เพราะว่าเราเกิดมาจากตรงนั้น เราเกิดมาจากการทำเอ็กซ์ไซส์ที่บ้าน
อืม อ่า
ใช่ ก็เลยตอนนี้มีคลาสอยู่ที่นี่ เป็นที่ปรึกษาให้ที่นี่ แล้วก็มีเทรนเนอร์บ้าง แต่ว่าในส่วนของเทรนเนอร์จริงๆก็ไม่ค่อยได้รับ
อ
อืม เพราะว่าเวลาด้วยอะไรด้วยนะคะ
ืม ใครอยากมาเล่นกับพี่ปูก็มาเล่นที่นี่ได้เลย
ไม่ได้อยู่ที่นี่ทุกวันใช่ค่ะ
อ่าโอเค
อยู่ที่ Happy Gym
ที่ Happy Gym Beyond
ใช่ Happy Gym Beyond
โอเคค่ะสำหรับคนที่อยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์บ้างทีนี้เนี่ยพี่ปูมีเคล็ดลับยังไงบ้างไหมสำหรับคนที่อยากเป็น
ค่ะ อืม
influencer ค่ะ
ข้อแรกมันก็คือการสร้างตัวตนเนาะ เพราะฉะนั้นให้รู้ก่อนว่าตัวเองเป็นใคร
อืม
ให้รู้ก่อนว่าตัวเองชอบอะไร ข้อที่สองคืออยากให้ทำสิ่งที่ทำให้สม่ำเสมอ เพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่มีใครทำสิ่งนี้ให้เราได้เหมือนการออกกำลังกายเหมือนกลับมาที่การสร้างกล้ามเนื้อเลย ไม่มีใครทำจุดนี้ให้เราได้จริงๆเราต้องทำมันด้วยตัวเอง
อืม อืม
ให้มีความสม่ำเสมอ ให้มีความอดทนเมื่อเราถึงจุดที่เราไม่อยากทำแล้ว
อืม
ให้ทำต่อ เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันมีวันสามวันที่ทำให้คนเราประสบความสำเร็จ ก็คือวันนี้ที่เราเริ่มทำ
ค่ะ
วันพรุ่งนี้ที่ยากที่สุด แล้ววันมะรืนนี้ที่เราจะประสบความสำเร็จ คนส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หยุดที่พรุ่งนี้ตอนเย็น
อืมไปไม่ถึงวันมะรืน
อืมไปไม่ถึง มันไม่มีใครเลยที่จะไปไม่ถึง มันมีแค่หยุด
อืม
อืม เพราะฉะนั้นให้ไปที่ถึง ข้อสุดท้ายอะค่ะ อยากให้เวลาที่เราทำโพสต์หรือว่าอะไรต่างๆอะ อยากให้เราตอบคำถามตัวเองให้ได้ว่าเราทำสิ่งที่เราทำทำไม ถ้าเราตอบคำถามให้ได้ว่าสิ่งที่เราทำเราทำไปเพื่ออะไรอะค่ะ มันจะไปตอบโจทย์คนดูว่าคนดูเขามาตามเราทำไม อย่างเช่นการออกกำลังกายทำให้คนร่างกายแข็งแรงขึ้นฟิตขึ้น การทานอาหารวีแกนมันทำให้ปรับเปลี่ยนชีวิตวิถีประจำวันมาให้มีสุขภาพดีมากขึ้นเนี่ย เขาตามเราเพราะว่าทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้น เขาตามเราเพราะว่าทำให้ชีวิตประจำวันมันสุขภาพดีมากขึ้น
อยู่ที่ว่าเราเอาอะไรไปให้เขา
เนี่ยคือตอบโจทย์ ใช่ คุณค่าที่เราให้ให้ใส่ใจตรงนี้แล้วสิ่งที่ได้กลับมาค่ะมันจะเร็ว เหมือนเรายิ่งให้มากเท่าไหร่อะสิ่งที่เราได้กลับมามันจะเยอะเท่านั้น การสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นอะมันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองเป็นผลตอบแทนกลับมาใช่ไหม
อืม อืม
พอเราทำให้คนอื่นมีกำลังใจอะพอเรายิ้มให้เขาอะแล้วเขายิ้มให้เรามันเป็นเราที่มีความสุขนะจริงๆ
ได้ใช่ ได้กลับมา ใช่
อืมค่ะ
ได้ค่ะพี่ปูวันนี้ก็โอ้โหขอบคุณมากๆเลยคือแชร์ให้ทุกอ่ย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเส้นทางหรือว่าเคล็ดลับสำหรับคนที่อยากปรับมาเป็นแบบ
ใช จริง อืม
influencer บ้าง
ใช่อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองชอบ
เนาะ
เพราะว่าตรงนี้สำคัญจริงๆ ทุกๆคนอยากทำงานที่มันจะตอบโจทย์ชีวิตแล้วเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด
อืม อืม
แล้วสำคัญที่สุดก็คือเราจะไม่รู้ว่าเราอะทำงานไม่รู้สึกเลย ถ้าเราอะได้ทำสิ่งที่เรารักใช่ไหมชอบทานอาหารวีแกนไปทานอาหารวีแกนดีถ่ายรูปสวยๆโพสต์อะมันเป็นอาชีพได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมชอบออกกำลังกายมาโพสต์มันเป็นอาชีพได้ณวันหนึ่งอะค่ะแล้วทุกคนจะประสบความสำเร็จเมื่อตอบโจทย์ตรงนี้ได้
อืม อืม โอเค
เป็นตัวเองใช้เวลาแล้วก็ให้ใส่ใจกับสิ่งที่ทำอืม
โอเคค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพี่ปูมากเลยนะคะ
ได้ขอบคุณค่ะ
แชร์เยอะมากเลยโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าที่
ขอบคุณค่ะ
Vegan Calendar ที่ทำให้คุณกินวีแกนได้อย่างสนุกและสุขภาพดีค่ะบ๊ายบาย
เย้